สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่รักน้องไรอัลทุกทุกท่าน ในคลิปนี้ลูกชายแห่งชาติปิดจ็อบไปอย่างอบอุ่น สวยงามกำลังใจแน่นวัดจะเรียกว่าวัดแตกก็ไม่น่าจะผิดคนเยอะมากๆ
Snowflakes fall, the fire's warm. Lights are twinkling through the storm. Children
มาลัยก็ยังคงปังไม่มีแผ่วอีกเช่นเคย
sing the carols, feel the cheer. Holiday magic fills the air. Love and laughter everywhere. Gifts of kindness, hearts will share. Holiday magic everywhere. Mittens, scarves, and cozy coats. Sleigh bells ring through frosty moats. Candy canes and mistletoe.
หลังจบงานน้องไรอัลมีโพสต์ปิดจ็อบงานสุดท้ายของปีสวยๆกับจังหวัดอุตรดิตถ์งดงามแจ่มแจ้งแดงแจ๋แม่จ๋าฮานาก้าจุกกรูปีหน้าพบกันใหม่นะครับเดินทางกลับกันโดยสวัสดิภาพนะครับในวันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่มีอยู่ในจักรวาลนี้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุณบิดรมารดาจงปกปักรักษาให้ทุกทุกท่านมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปอยู่ดีมีสุขสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปไม่ว่าจะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยทั้งไปและกลับนะครับขอบคุณน้องไรอัลครอบครัวทีมงานต้นสังกัดนปาน้องมะปรางกลุ่มคนรักน้องไรอัลทุกกลุ่มแม่ๆทุกๆท่านที่มีส่วนร่วมในแต่ละคลิปโดยเฉพาะทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมผ่านทาง My Sangka กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจเป็นอย่างสูงนะครับเสียงอาจจะแหบไม่ถูกใจต้องกราบขออภัยด้วยนะครับจำแม่ๆได้ทุกท่านที่เข้ามาเวลาไม่มาหลายๆวันก็คิดถึงกลายเป็นความผูกพันไปแล้วนะครับรักแม่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆท่านนะครับ
Families gather, stories told. Hearts are warm despite the cold. Holiday magic fills the air. Love.